ครับและอีกเพลงหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเพลงที่ผมแต่งเองเหมือนกันชื่อเพลงว่าไม่รักอย่าพูดว่ารอนะครับ และเพลงนี้ก็เช่นเคยครับ ผมแต่งไว้สำหรับเป็นเพลงของผู้หญิงนะครับแต่ผมจะลองร้องในคีย์ของผมนะครับ ลองไปฟังเลยครับ
หลายครั้งที่เราเจอกันเธอบอกว่าให้ฉันรอเธอจบกับเขา รอวันของเราฉันหวังในใจอยู่ทุกวันว่าคงจะมีวันนั้น ว่ามันจะเป็นดังหวัง แต่แล้วทำไม วันนี้มันยังเหมือนเก่า ความจริงก็คือเธอยังไม่ลืมเขาได้สักทีเลยสิใช่ไหม ฉันพอเข้าใจ ว่าเธอนั้นรักเขามากมายและมันจะเป็นอย่างนี้ต้องรออีกนานแค่ไหน เธอเคยจะนึกถึงใจของฉันบ้างไหม ว่าคำว่าให้ฉันรอมันเจ็บและทรมานแค่ไหน เมื่อเธอพูดมันออกมา ความหวังที่ฉันนั้นรอคงเป็นแค่สิ่งที่มันไร้ค่าแต่เธอไม่รักไม่ควรพูดคำว่ารอ